ตัวเล็กๆมันไป
ไหนอะต้นเล็กๆอะ ต้น เล็กๆอ่ะไม่ใช่ ต้องดูพโดดูพโดเล็กดูพโด
อ้าวรดหรือยังล่ะ นี่ไงต้นเล็กนี่ไง
เดียว ไหนอะไหนอีก เฮ้ยเจ็บมันลอยแล้วนี่ เดี๋ยวกินเลย โอ้ย หักไปครึ่งนึง โอ้พ่อ โอ้ย ต้องหักไปเขา
บ่าย 4แล้วค่ะไม่ใช่3
พ่อ
โมง
แม่ขาพ่อ
แดดไม่ค่อยมีละ
ต้นไม้ หัก ต้นไม้หัก ไม้หัก ต้นไม้หักดูสิต้นไม้ ดู ทำไมต้นไม้หายไปครึ่งหนึ่งแม่คะ
จ๋า
ต้นไม้หายไปครึ่งหนึ่ง
หายไปครึ่งหนึ่งเหรอคะ
ได้นู่น ดู ดูใกล้ๆนี่ดูใกล้ๆได้ มา ปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อนนี่เนาะ เอาเลยเอาต้นไม้หักไปครึ่งนึง ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ
<laughs> ดูอะไรล่ะคะ ดูอะไรคะ
ต้นไม้หัก
ไม่หักเหรอคะ เขาฟันทิ้งค่ะลูก
เขาฟันทิ้งทำมือ
หืม
เขาฟันทิ้งทำไม
มันตายแล้วเขาก็เลยฟันทิ้ง
มันตายแล้ว
ไปเอาน้ำที่พ่อป่ะ มันใช่ต้นไม้ไหมนั่นน่ะลูก
ด้านนะอยู่แบบนี้
น้ำหมดแล้วเหรอ น้ำหมดแล้วก็พอก่อนค่ะลูก โอ้ นั่นกล้วยออกแล้วนั่นน่ะ
อยากกินน่ะ
โอ้ มันลูกมันเล็กอยู่เลยค่ะ กล้วย
พ่อดูกล้วยนี่ กล้วยเล็กเลยอยากกิน อยากกิน ต้นพ่อนี่เฮ้ย ต้นนี้ยังไม่มีน้ำเลย แม่คะ
จ้า
ต้นนี้ยังไม่มีน้ำเลย แม่
อะไรคะลูก
ต้นนี้ยังไม่มีน้ำเลย
โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอน้ำก่อนค่ะ แบตไม่ค่อยมีแล้วค่ะลูก รอน้ำก่อนนะ